สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอย คลิปนี้อยากจะมาพูดถึงตัวดัชนีของตัวดอลลาร์นะครับตัว DXY นะครับแล้วก็ตัว Bitcoin นะแล้วก็ Altcoin นะครับบางตัวที่อยู่ใน Top สิบ Market Cap ของตลาดคริปโตนะครับหลังจากที่ Fed มีการขึ้นดอกเบี้ยไปแล้วนะครับ ซึ่งข้อมูลล่าสุดนั้นเนี่ยก็คือ Fed ก็มีการคงดอกเบี้ยไว้ที่เท่าเดิมนะประมาณ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็ปีนี้นั้นเนี่ยก็ยังจะมีการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี อีกสองครั้งในเดือนพฤศจิกายนนะครับแล้วก็เดือนธันวาคมนะครับแล้วก็ดูจาก dot plot นั้นเนี่ยในปี สองพันยี่สิบสาม นั้นเนี่ยก็มียังมีโอกาสนะครับที่ดอกเบี้ยนั้นเนี่ยจะขึ้นไปสูงกว่านี้นะแล้วก็ถ้าเกิดอ้างอิงตามตาม dot plot นั้นเนี่ยก็ ดูเหมือนว่าดอกเบี้ยนั้นเนี่ยจะไปลดนะครับในปีหน้านะปี สองพันยี่สิบสี่ วันนี้ลองมาดูข้อมูลหลังจากที่เฟดมีการ หยุดขึ้นดอกเบี้ยชั่วคราวนะในช่วง ที่มีการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี ในช่วงวันพุธที่ผ่านมาบ้างนะครับว่า Bitcoin DXY Bitcoin แล้วก็ Altcoin เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับก็เช่นเคยนะคลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงินหรือว่าทางด้านการลงทุนนะครับก็เป็นเพียงข้อมูลเบื้องต้นนะที่เอามาแชร์ให้เพื่อนๆนะเพื่อจะสามารถ ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากตรงนี้นะครับตัว Bitcoin เองนะตอนที่ผมทำคลิปอยู่นี้เนี่ยราคาก็อยู่ที่ประมาณ สองหมื่น สองหมื่นหกพันห้าร้อย กว่าดอลลาร์สหรัฐต่อ บี ที ซี นะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่เราเห็นแล้วก็ยังเป็น pattern นะอย่างที่พูดมาในคลิปก่อนหน้านี้เหมือนกันก็คือตัวสัดส่วนการครองตลาดของตัว Bitcoin นะครับที่ปัจจุบันนี้นั้นเนี่ยก็มีเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะของมูลค่าทางตลาดทั้งหมดของตลาดคริปโตนะครับซึ่งก็จะสังเกตเห็น pattern อย่างหนึ่งนะว่าทุกๆครั้งนะที่ตัว Bitcoin Dominance เนี่ยลงมาแตะนะที่เส้น ยี่สิบ weekly moving average เนี่ยมันก็จะวิ่งกลับขึ้นไปนะครับยังเรียกว่าถึงแม้ว่าเราจะเห็นว่าราคานะของตัว Bitcoin ตอนนี้นั้นเนี่ยอยู่ต่ำนะกว่าเส้น ยี่สิบ weekly moving average ตรงนี้นะครับแต่ว่าตัว Bitcoin Dominance นั้นเนี่ยไม่ได้อยู่ต่ำไปกว่าเส้น ยี่สิบ weekly moving average เลยนะครับในทางกลับกันนั้นเนี่ย เส้น ยี่สิบ weekly moving average ใน ในข้อมูลของ Bitcoin Dominance นั้นเนี่ยดูเหมือนจะเป็นแนวรับที่แข็งแกร่ง อยู่เหมือนกันนะครับที่ Bitcoin พอมาแตะตรงนี้นะก็จะเด้งขึ้นไปอยู่เสมอนะครับแล้วการเด้งขึ้นไปนั้นเนี่ยหมายถึงเปอร์เซ็นต์นะที่เพิ่มขึ้นไปนะครับของตัว Bitcoin เนี่ยก็ทำให้นะครับมูลค่าทางตลาดของตัว Bitcoin เพิ่มมากขึ้นนะไม่ว่าราคา Bitcoin จะย่อต่ำลงนะครับหรือสูงขึ้น นั่นก็เป็นเป็นผลจะเป็นผลกระทบโดยตรงเลยนะกับตัว Altcoin นะครับที่จะถูกดึงสภาพคล่องนะครับมาที่ตัว Bitcoin แล้วก็ทำให้ตัว Altcoin ส่วนใหญ่นั้นเนี่ยก็จะมีมูลค่าทางตลาดย่อต่ำลงนะครับราคาย่อต่ำลงด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดเราดูราคาถึงแม้นะครับตัวตอนนี้นะครับตัว Bitcoin จะทำ Death Cross อยู่นะถ้าเราดูใน Time Frame Daily นั้นเนี่ย Bitcoin เป็น Death Cross อยู่นะครับ แต่ว่าตัว Bitcoin Dominance นั้นเนี่ยไม่ได้เป็น Death Cross เลยนะในทางกลับกันนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะมีแนวโน้มที่จะวิ่งขึ้นไปด้วยนะครับ ตอนนี้ Bitcoin เป็น Death Cross นะครับ แต่ว่าหลังจากที่ Fed นะมีการประกาศขึ้นดอกเบี้ยนะครับ ถ้าเกิดเราเทียบนะดูกับข้อมูลตัว DXY นะครับ DXY ตอนนี้นั้นเนี่ยเรียกว่า แทบจะ เอ่อเป็นในทิศทางที่กลับกันเลยนะกับตัว Bitcoin นะครับ DXY ตอนนี้เป็น Golden Cross นะครับ แล้วก็มีแนวโน้มที่จะวิ่งขึ้นไปด้วยนะสำหรับตัว DXY นะครับกลับกันเลยนะกับตัว Bitcoin นะครับ DXY Golden Cross นะ Bitcoin เป็น Death Cross อยู่นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราดูข้อมูลในอดีตที่ผ่านมาเทียบกันนั้นเนี่ยทุกครั้งนะที่ ตัว DXY พุ่งขึ้นไปนั้นเนี่ย ก็จะค่อนข้างที่จะสวนทางนะกับตัว Bitcoin นะครับ ยกตัวอย่างนะอย่างเช่น ในช่วงที่ DXY พุ่งขึ้นไปนะครับช่วงนี้นะเราจะสังเกตเห็นนะใน Macro ใน Macro Trend นั้นเนี่ยตัว ราคาของตัว Bitcoin เนี่ยย่อต่ำลงมานะครับ เห็นภาพชัดๆตรงนี้นะ ซึ่ง ก็หลังจากที่เฟดมีการประกาศนะเนี่ย ตัว DXY นะก็ฟอร์มนะเป็น Des เอ่อเป็น Golden Cross เลยทีเดียวนะ ซึ่งนั่นก็เป็นแนวโน้มหนึ่งนะที่อาจจะเราอาจจะเห็นนะ Bitcoin มีการย่อตัวอีกก็เป็นได้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราลองมาดูนะไล่ดูตัว altcoin นะใน altcoin ที่อยู่ใน top สิบนะเริ่มจากตัว เอ่อ Ethereum นะครับ Ethereum เองเทียบในมูลค่าของตัว ยู เอส ดี นั้นเนี่ยถ้าเกิดดูนะใน Mac ใน Macro Trend นะ เทียบนะกับ cycle ก่อนหน้านี้เนี่ยค่อนข้างที่จะมี pattern ที่ค่อนข้างเหมือนกันเหมือนกันนะครับ ก็คือ วิ่งขึ้นไปนะแล้วก็หลุดนะแนวรับตรงนี้นะในช่วงปี สองพันสิบแปด นะครับ แล้วก็กลับมา test นะที่แนวรับตรงนี้นะครับ จากนั้นก็หลุดแนวรับตรงนี้นะ ซึ่งตอนนี้นั้นเนี่ยผมคิดว่าภาพตอนนี้ ที่เราอยู่ตอนนี้เนี่ยก็เรียกว่าเหมือนจะหลุดแนวรับลงมาแล้วนะ ค่อนข้างที่จะ เหมือนนะที่สิ่งที่ ค่อนข้างที่จะเหมือนนะที่เคยเกิดขึ้นในช่วงปี สองพันสิบเก้า อยู่เหมือนกันนะครับ ต้องมาดูกันว่าตัว Ethereum เนี่ยจะย่อต่ำลงมาจนถึงระดับ แนวรับนั่นที่ประมาณสัก หนึ่งพัน เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ บี ที ซี หรือเปล่านะนั่นก็เป็น อีกแนวรับหนึ่งนะในช่วง นี้นะครับ หรือว่าจะร่วงต่ำลงมาถึงแนวรับช่วงประมาณสัก เก้าร้อยนะครับเก้าร้อยกว่า เก้าร้อยกว่าเหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อเอ่อ อี ที เอช หรือเปล่านะแต่ Ethereum เองเนี่ยก็ค่อนข้างมีข่าวดีนะเพราะว่าก็มีสถาบันทางการเงินหลายๆตัวเหมือนกันนะครับที่กำลังจะขออนุมัติตัว Ethereum Spot อี ที เอฟ ด้วยเหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดแล้วก็ถ้าเกิดเราลองมาดูนะ Ethereum นะเทียบในมูลค่าของตัว Bitcoin เนี่ยก็ยังเป็น ทำจุดสูงสุดที่ต่ำลงมาเรื่อยๆอยู่นะเป็น higher low นะครับ แล้วก็ต้องมาดูกันว่าจะหลุดจริงๆดูเหมือนจะหลุดแนวรับตรงนี้แล้วด้วยนะต้องดูว่าจะย่อต่ำลงมาจนถึงจุดนี้หรือเปล่านะประมาณหนึ่ง Ethereum ประมาณเท่ากับ ห้าพัน ซาโตชิตรงนี้นะครับ BNB เองนะตัวช่วงนี้ก็มีข่าวนะครับเอ่อเกี่ยวกับตัว Binance ที่ค่อนข้างไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นักนะครับ แต่นะจนถึงตอนนี้เนี่ยตัว BNB นะเทียบในมูลค่าของ ยู เอส ดี เนี่ยก็ยังเรียกว่ารักษาแนวรับตรงนี้ไว้ได้อยู่นะในรอบหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเกือบจะเดือนหนึ่งแล้วนะครับ ก็ต้องมาดูกันว่าจะหลุดแนวรับตรงนี้หรือเปล่านะเพราะว่าถ้าเกิดมองทางด้านซ้ายมือแล้วเนี่ยไม่เห็น มีแนวรับ ที่สตรองเลยนะครับอีกครั้งหนึ่งที่เห็นนั่นเนี่ยก็คือประมาณ สี่สิบสอง เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ BNB เลยนะครับตอนนี้ราคา BNB อยู่ที่ประมาณ สองร้อยสิบ เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ BNB นะครับ แล้วก็เทียบนะในมูลค่าของตัว Bitcoin เนี่ยก็ทำ Higher Low มาตลอดนะตั้งแต่ช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสอง แล้วนะตอนนี้อยู่ที่แนวรับที่ประมาณหนึ่ง BNB เท่ากับ เจ็ดพัน ซาโตชิตรงนี้อยู่นะครับ แล้วก็แนวรับถัดไปเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่พันห้าร้อย ซาโตชิเลยทีเดียวนะสำหรับตัว BNB นะครับ Cardano เองนะ เอ ดา เองนั้นเนี่ย มีตอนนี้ก็อยู่ที่แนวรับตรงนี้เลยนะประมาณ ยี่สิบสี่ เซนนะต่อ เอ ดา นะครับแนวรับครั้งถัดไปนั่นอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ประมาณสัก สิบหก เซนนะนะต่อ เอ ดา นะครับในมูลค่าของ เอ่อ ยู เอส ดี นะ แต่ถ้าเกิดเราดูนะครับตัว เอ ดา เทียบในมูลค่าของตัว Bitcoin นั้นเนี่ยดูเหมือนว่า pattern จะค่อนข้างที่จะ คล้ายนะกับปี สองพันสิบเก้า เหมือนกันนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ประมาณแนวรับสำคัญตรงนี้เลยนะครับ คล้ายๆกับช่วงนี้เนี่ยที่เคยเกิดขึ้นในช่วงกลางปี สองพันสิบเก้า ต้องมาลุ้นกันว่า เอ ดา จะยังยังรักษาแนวรับตรงนี้ได้อยู่หรือเปล่านะแต่จนถึงตอนนี้เนี่ย ภาพรวมๆเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะคล้ายกับปี สองพันสิบเก้า นะเพราะว่าถ้าเกิดหลุดแนวรับตรงนี้นั่นเนี่ย แนวรับถัดไปนั่นก็คือหนึ่ง เอ ดา นั้นเนี่ยประมาณ สี่ร้อย ซาโตชิเลยทีเดียวนะครับ Polkadot เองค่อนข้างที่จะย่อต่ำลงมาเยอะเลยทีเดียวนะหลังจากที่ เฟดนั้นเนี่ยก็มีการประกาศนะตัวดอกเบี้ยออกมานะแล้วก็ DXY นั้นเนี่ยก็พุ่งขึ้นด้วยนะครับรวมถึงตัว Bitcoin Dominate ก็พุ่งขึ้นเหมือนกันนะครับดูเหมือน DOT นั้นเนี่ยจะหลุดนะครับเริ่มที่จะหลุดแนวรับตรงนี้แล้วนะ ซึ่งถ้าเกิดเราดูแนวรับถัดไปเนี่ยอาจจะมี นิดหน่อยนะที่ช่วงประมาณ สามจุดแปด เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ DOT นะครับ แต่ต่ำสุดเนี่ยก็คือประมาณ เอ่อ สองจุดเจ็ด นะก็หวังว่าจะไม่หลุดต่ำลงไปกว่านี้ นะครับสำหรับตัว Polkadot แต่ว่าถ้าเกิดเทียบนะตัว Polkadot ในมูลค่าของตัว Bitcoin นั้นเนี่ยแทบจะหลุดโลเดิมมาแล้วนะ ต้องลุ้นกันว่าจะไปจบที่ตรงไหนนะสำหรับ Polkadot จะมีแนวรับ เอ่ออยู่ที่ตรงไหนนะครับดูเหมือนว่าจะ ยังไม่เจออยู่นะใน time frame ที่เป็น weekly นะครับ สำหรับ Solana เองนะครับเอ่อเทียบในมูลค่าของตัว Bitcoin นะ Solana เองเนี่ยค่อนข้างที่จะมีแรงส่งอยู่นะ พยายามที่จะ กลับไปแตะนะที่เส้น ยี่สิบ weekly moving average นะครับแต่ก็ยังไม่สามารถทะลุขึ้นไปได้นะครับใน เทียบตัว Solana เทียบในมูลค่าของตัว ยู เอส ดี นะ แต่เทียบนะในมูลค่าของตัว Bitcoin เนี่ยดูเหมือนนะครับจะเป็น pattern ที่ทำซ้ำอยู่นะก็คือซิกแซกอยู่นะครับตาม ตามแนวรับแล้วก็แนวต้านตรงนี้นะครับหลังจากนั้นก็ หลุดลงมานะครับ ทำ high ใหม่นะซึ่ง high ใหม่ตรงนี้นะเนี่ยก็เป็น low เก่าก่อนหน้านี้นะครับก็เอ่อก็คือไปอยู่ที่ low เก่าก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็ซิกแซกอยู่ตรงนี้นะย่อต่ำลงมานะครับทำ high ใหม่ high ใหม่ตรงนี้นะครับก็อยู่ที่ low เก่าตรงนี้นะครับ ต้องมาดูกันนะว่าครั้งนี้เนี่ยจะหลุดนะลงมาที่แนวรับตรงนี้หรือเปล่านะครับแล้วก็จะวิ่งกลับไปที่ low เก่าตรงนี้หรือเปล่านะสำหรับตัว Solana นะแต่ดูเหมือนว่าจนถึงตอนนี้เนี่ย pattern ค่อนข้างที่จะ คล้ายกันเหมือนกันนะกับสิ่งที่เคยเกิดขึ้นนะสำหรับกับตัว Solana ที่ผ่านมานะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมีข้อมูลมาแชร์เพื่อนๆฟังเท่านี้ครับตัว ภาพรวมนะของตลาดคริปโตตอนนี้นะเนี่ยก็ยังมี Market Cap ยืนอยู่เหนือหนึ่งล้านล้านเหรียญได้อยู่นะแต่ก็ปริ่มๆอยู่นะต้องลุ้นนะว่าจะ Market Cap เนี่ยจะหลุดนะหลุดหนึ่งล้านล้านเหรียญหรือเปล่านะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้คงมีข้อมูลมาแชร์เพื่อนๆฟังเท่านี้ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะสมัครเป็นผู้สนับสนุนช่องก็สามารถกดสมัครนะเป็นผู้สนับสนุนช่องได้ได้ตามใต้คลิปวิดีโอนี้ครับสำหรับคลิปนี้มีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ครับสวัสดีครับ